สวัสดีครับ สำหรับ DaVinci Resolve ในเทปนี้นะครับ ก็ ขอเสนอเรื่องของการเบลอหน้านะครับ บุคคลสักคนหนึ่งออกจากวิดีโอของเรานะครับ การเบลอนั้นปกติแล้วทำได้ไม่ยากครับ เครื่องมือสำหรับเบลอนั้น ใช้ง่ายมากนะครับ แต่สิ่งที่ยากก็คือเรากำหนดจุด ให้มันวิ่งตาม ใบหน้าของคนที่อยู่ในวิดีโอนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วในวิดีโอเนี่ยวิดีโอนะครับ มันย่อมไม่นิ่งใช่ไหมครับ เวลาที่เรากำหนดจุดใดจุดหนึ่งให้เบลอเนี่ย มันจะยังอยู่กับที่ใช่ไหม แต่การกำหนดให้มันวิ่งตามหน้าของคนที่กำลังขยับไปขยับมานะนั้นเป็นเรื่องยากนะครับ โอเค ผมสมมุติว่าผมจะเบลอหน้าผู้หญิงคนนี้นะครับ เอาแบบวิธีที่ผมถนัดเลยแล้วกันนะ ผมจะตัด นะครับวิดีโอ เฉพาะ ช่วงที่ปรากฏหน้าของผู้หญิงคนนี้นะครับ ตัดที่จุดที่เฟรมแรกเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนไปยังเฟรมสุดท้ายนะครับ ดูเฟรมท้ายสุดเลยนะครับ ประมาณนี้ นี่ โอเค แล้วผมก็ตัดนะครับ พอตัดในไทม์ไลน์เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่แท็บ Color นะครับ ในแท็บ Color ก็จะปรากฏ 3 ช่วงนะครับ 3 ช่วงที่เป็นที่เราตัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ จุดที่ผมต้องการจะเบลอก็คือช่วงนี้นะครับ ช่วงกลางนะครับ ช่วงท้ายนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันแสดงผิดพลาดหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ หน้าของการ ในแท็บของการแท็บเครื่องมือนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ช่วงนี้นะครับ ปกติเปิดมาส่วนใหญ่จะเป็นหน้านี้นะฮะ จะเป็นการปรับสีนะครับ แต่ที่เราจะใช้จริงๆคือตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้การเบลอด้วยการ track ด้วยนะครับ 1 2 2 2 ตัวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ให้ไปคลิกที่ คลิปวิดีโอส่วนที่เราจะเบลอก่อนนะครับ แล้วก็ ไป add node นะครับ คลิกขวาแล้วก็ add node add serial นะครับ ที่ผมทำแบบนี้เป็นเพราะว่าผมเผื่อไว้เวลา ถ้าเกิดว่าผมทำพลาดไป ผมจะได้ลบ คือผมจะตั้งค่าการเบลอไว้ที่ node นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำพลาด ผมก็แค่ลบ node ทิ้ง แล้วก็เริ่มทำใหม่เท่านั้นเองนะครับ โอเค เริ่มนะครับ คลิก make sure นะครับว่า คลิปวิดีโอส่วนที่เราจะเบลอเนี่ยถูกเลือกไว้ให้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ node ก็ต้องเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาเลือกเครื่องมือที่จะช่วยเบลอนะครับ ก็ผมเลือกเอาเป็น จะมี 2 อย่างที่ผมเคยใช้ก็คือ 3 อย่างนะครับ ก็คือมีรูปปากกานี่คือวาดตามจุดเลยแต่นะครับ แต่ทีนี้ ผมว่าผมสะดวกแบบนี้มากกว่านะครับ เอาคลิกที่รูปวงกลมนะครับ วงกลมจริงๆแล้วมันปรับได้นะครับ ใช้เมาส์ปรับนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ ปรับให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ สมมุติว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เป็นการ track นะครับ การ track ก็คือทำกำหนดให้ไอ้วงกลมที่เราทำเบลอเนี่ยมันเลื่อนไปเลื่อนมาตามหน้านะครับ ก็จะมากำหนดที่นี่ครับแถบนี้นะครับ Tracker นะครับ เข้ามาแถบนี้อย่างแรกเลยที่ต้องดูก็คือ มีการติ๊กหัวข้อพวกนี้ไว้หรือเปล่านะครับ มี pan มี tilt มี zoom มี rotate แล้วก็ 3D นะครับ ก็คือเป็นการกำหนด ให้มัน tilt คือการเอียง pan คือการแบบขยับซ้ายขยับขวาแบบในแนวระนาบเดียวกันนะครับ ซูมก็คือมีการซูมตามใบหน้าหรือเปล่านะครับ โอเค rotate ก็เป็นการหมุนนะครับ ณ ตอนนี้ ติ๊กถูกไว้ทุกอันก็แสดงว่า มันจะตามไปทุกอิริยาบถนะครับ ทีนี้ กระบวนการ track นะครับ ก็คือเราจะกดปุ่มไอ้พวกนี้คือณตอนนี้ช่วงนี้วิดีโอที่ผมเริ่มต้นเนี่ยผมเลื่อน playhead มาไว้ตรง จุดเริ่มต้นของวิดีโอใช่ไหมครับ เวลาที่เรา track ผมก็จะใช้วิธีการ track ตั้งแต่ จุดเริ่มต้นเป็นต้นไปคือใช้ track forward นะครับ track ไปข้างหน้านะครับ กดเลยครับ กด track เลย สังเกตไหมครับว่ามันวิ่งตามแต่มันไม่ได้ 100%นะครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันโผล่ที่มันเลยออกไปนะครับ อันนี้แก้ไขได้นะครับ วิธีการแก้ไขก็เข้ามาคลิกตรงนี้ครับ ตรงเห็นคำว่าเฟรมไหมครับ คลิกที่คำว่าเฟรมก่อน แล้วก็นะครับ เลื่อน playhead กลับมานะครับ กลับมายังตำแหน่งที่กำลังจะเริ่ม จะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเริ่มขยับ ถ้ามันเล็กเกินไปก็ตรงนี้ ย่อลงไปครับ นี่ครับ จังหวะนี้ยังอยู่ในหน้าอยู่เลยนะครับ แต่พอคนหันหน้าปุ๊บมันเริ่มหลุดแล้ว ผมหยุดณจุดนี้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกลากตัวนี้มานะครับ สังเกตนะครับ พอเราคลิกปุ๊บพอเราเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บเนี่ย มันจะมีจุดสีขาวเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็เลื่อนอีกทีหนึ่ง เลื่อนไปเรื่อยตรงนี้เริ่มจะออกอีกแล้วก็ ขยับ นะครับทำไปเรื่อยแบบนี้ครับ เป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อน เห็นท่าไม่ดี เห็นท่าว่าจะหลุดก็เลื่อนมานะครับ อันนี้ก็เลื่อนมา นี้ก็เริ่มแล้วก็เลื่อนมา โอเค ตำแหน่งนี้ขอเลื่อนอีกหน่อยแล้วกัน นี่ก็เลื่อนเอานะครับ โอเค ผมว่าผมพอใจแค่นี้แหละนะครับ ทีนี้เมื่อเรากำหนดจุด mark แล้วก็กำหนดจุดที่มันจะวิ่งตามหน้าแล้ว เราก็วิธีการใส่เบลอง่ายมากครับ เข้ามาที่ Effect ตรงมุมบนขวามือนะครับ แล้วก็นี่ครับ Mosaic Blur Direction Blur Gaussian Blur ผมขอเลือกเป็น Mosaic แล้วกันนะครับ ลากนะครับ คลิกลากคำนี้มาวางไว้ที่ node นะครับ เห็นไหมครับ ว่าหน้าถูกเบลอไปหน่อยนึงละทีนี้เราจะมาปรับค่ายังไงให้หน้ามันให้หน้าให้มองไม่ออกว่าเป็นหน้าใครนะครับ ก็จะมี Pixel Frequency นะครับ ยิ่งมากก็ยิ่งละเอียดนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปให้มันน้อยลงนะครับ รูปแบบก็คือมีเป็นสี่เหลี่ยม มีหกเหลี่ยมหกหกหรือแปดเหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมนะครับ ก็เลือกเอาแล้วกันสักอย่างหนึ่งนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ เบลอมากเบลอน้อยก็ลองปรับตรงนี้นะครับ จริงๆที่ผมเคยทำก็ประมาณนี้ผมก็เสร็จแล้ว ผมก็พอแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า Advanced Control นี่มีอะไรบ้างนะครับ ขอไม่ไปยุ่งกับมันดีกว่า เดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ โอเค เท่านี้แหละ วิธีการทำนะครับ แล้วเราลองกลับไปดูผลลัพธ์ที่แท็บ Edit นะครับ เลื่อน Playhead กลับมานะครับ ลองเล่นดู นี่ครับ มีการขยับไป มีแวบหนึ่งที่ปรากฏหน้าผู้หญิงคนนี้ประมาณนี่ไง เดี๋ยวผมขอเลื่อนคลิปนี้ออกไปข้างหลังแล้วก็ เอาตัดออกเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมขยายก่อน โอ้มันเฟรม มันอาจจะกินช่วงใดช่วงหนึ่งอ่ะไม่เป็นไร ตัดออกไปเลยครับ ถ้าช่วงนี้เบลอไม่ได้ก็ตัดไปเลย มันน้อยเกินไปอ่ะ น้อยมากเลยอ่ะ เกิดจากการตัดไม่แม่นตอนแรกนะครับ โอเค ตรงนี้ตัด cut ไปนะครับ แล้วก็เอามาชนกันไว้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ลองดูโอเค ถ้ามันไม่มีเสียงหรือไม่มีอะไรก็ส่วนที่ตัดไปก็ไม่น่าจะเป็นสาระสำคัญนะครับ น่าจะประมาณ 2 เฟรมมั้งนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งรู้ตัวว่าพูดไม่หมดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมีการเบลออีกวิธีหนึ่งที่ผมชอบใช้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเบลอในส่วนทั้งหมดนะครับ ก็ยกเว้นส่วนที่ เราเลือกไว้นะครับผมยกตัวอย่างภาพ ในเฟรมชุดนี้แล้วกันนะครับเอาวิธีการเดิมของผมเลยก็คือผมจะตัดก่อนนะครับ ตัดช่วงนี้นะครับ ไล่กลับไปถึงช่วง โอเค ช่วงประมาณนี้ นะฮะ คือลักษณะการเบลอก็คือผมจะเบลอให้เห็นเฉพาะ ให้เห็นชัดเฉพาะพี่คนเนี้ยพี่คนกลางเนี่ยส่วนทั้งหมดเนี่ยผมจะเบลอไปเลยนะครับ วิธีการก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า วิธีการคล้ายกันเครื่องมือก็เครื่องมืออันเดียวกันนะครับ แต่ว่าเรากำหนด จุดเบลอคนละอย่างกันนะครับ เข้าไปที่ Color นะครับ นี่ครับเป็นช่วงนี้นะครับช่วง node นี้ช่วงคลิปนี้นะครับ ก็ อย่างอื่นเลยนะครับ เข้าไปคลิกที่ node นะครับ ก็ add node ไปเลยนะครับ add serial node นะครับ ผมมาทำที่ node นี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ไปกำหนดจุดเบลอนะครับ ใช้เป็นเอาวาดเอาแล้วกัน คราวนี้วาดเอาแล้วกันนะครับ ผมขอขยายนิดนึง ปุ่มลูกปุ่มอะไรนะ ปุ่มมุกลูกกลิ้งนะครับ เป็นการซูมเข้าซูมออกนะครับ ส่วนถ้าเกิดจะ pan นะครับ ให้กดปุ่มกลางนะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ ลากไปได้เลยนะครับ อันนี้ใช้แบบละเอียดหน่อยนะครับ ก็คลิก คลิก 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 ไม่ให้กินตัวหนังสือแล้วกันเนาะ สมมติ โอเค ประมาณนี้นะครับ พอเลือกเสร็จแล้ว ก็ จะได้พื้นที่นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ นี่ครับมันจะมี 2 อันให้เลือกนะครับ ลองเลือกตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้ปิดดีกว่า เอาเลือกให้เบลอด้านขอบนะครับ ก็คือวงกลมว่างๆอยู่ตรงกลางก็คือเราจะเว้นไว้นะครับ ถ้ากดอีกทีมันก็กลายเป็นมา สังเกตอยู่ node สังเกตที่ node ก็ได้ครับ เวลาเราคลิกอันนึงเนี่ย จะกลายเป็นว่ามันเบลอตรงกลางใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเบลอตรงกลาง เอ๊ะไม่ใช่สิ ต้องเบลอด้านข้างสิ ถ้าเกิดกดอีกทีนึงก็จะกลายเป็นเบลอตรงกลางนะครับ อันนี้คือเบลอตรงกลางนะ แต่ในกรณีนี้ผมจะเลือกเบลอส่วนที่เราไม่ได้เลือกนะครับ ผมก็กดให้มัน Active นะครับ แล้วก็ Track นะครับ ก็กด Track เหมือนเดิมนะครับ Tracker นะครับ กดคลิกปุ๊บนะครับ ผมก็ณตอนนี้ Playhead อยู่ด้านซ้ายสุดนะครับ อยู่จุดเริ่มต้นของคลิปนะครับ ก็กดให้เป็น forward นะครับ โอเค นะครับ แทบไม่หลุดเลยนะครับแทบไม่หลุดเลยมีบางส่วนที่อาจจะเปลี่ยนตำแหน่งไปบ้างแต่ยังไม่ถือว่าหลุดนะครับผมก็เอาตามนี้แหละนะ ตามนี้เลยนะครับทีนี้เวลาที่เราจะทำเบลอก็ ไปลาก mosaic blur นะครับเข้าไป เหมือนกันนะครับ สังเกตนะครับสังเกตผมใช้เครื่องมือตัวนี้ผมติ๊กไว้นะครับมันก็จะเบลอด้านนอก เราลองปรับ นะครับ ปรับ เปอร์เซ็นต์การเบลอให้มันเบลอมากเบลอน้อยขนาดไหนก็ลองดูครับ ลองเลื่อนไป โอเค ถ้าผมพอใจแค่นี้ผมก็ พอนะครับแล้วก็กลับไปดูที่ Edit นะครับ นี่นะครับ เล่น นี่ครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เราอาจจะเลือกเบลอด้านข้างหรือเลือกเบลอเฉพาะส่วนที่เราต้องการก็ได้นะครับ สวัสดีครับ